เจ้าชื่อยอดเพชรครับ ยอดครับยอดเพชรครับ
เพชรนพคุณ
เพชรพรหมคุณครับ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับเพชรพรหมคุณเนี่ยนะ
อยู่ที่นนทบุรีใช่ป่ะ
ปากเกร็ดนนทบุรีใช่ครับ
อ่ามีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมกันตอนนี้
ธวัชวิชิต
แล้วก็เพื่อนเพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ใช่ ตกยี่สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยแปดแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบแปดหกสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
เข้าอ่ะ
วันนี้จะต้องมาเจอใจเพชรเนาะ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยอ่ะ
ครั้งแรกเลยรู้ไหมใจเพชรมวยสไตล์
ไม่รู้
มวยสไตล์อะไรใจเพชร
แต่ต่อยอ่ะ
อ่ะวันนี้เจอใจเพชรเนาะ
ครับ
วางเกมยังไงวันนี้
ยังไม่รู้
เออเหมือนต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วแก้ไขอาวุธเขาเอา
ครับผม ครับผม
ล่าสุดไปต่อยที่ไหนไว้
ต่อย ชุดที่นี่แหละ
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ชุดต่อยกันนิชาวอ่ะ
ไปยังบ้าง
ทับชนะนอกครับผม
ชนะลงไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบหกครับ
ก็เวทนี้เลยเนาะ
ใช่ครับผม
วันนี้มาลดเท่าไหร่เนี่ย
สองปอนด์ครับผม
สองปอนด์ก็เดี๋ยวก็ดีไซน์ดีไซน์แล้วเนาะ
ครับผม
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
หกสิบครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เหรอมาแทนหรือว่าไง
ไม่ครับ
ไม่เต็มร้อย
เต็มร้อยแต่คือว่าผมไปอัพชอบ
เออ เออเต็มร้อยนะ
อ่า
คุมมากี่กิโล
คุมอยู่ประมาณ ห้าโลสี่โลประมาณนี้
ต่อยต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ล่ะ
ร้อยแล้วมั้งครับ
คนจังหวัด
โคราชครับผม
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
เต็มที่แน่นอนครับผม
อ่าวันนี้คู่เอกด้วยนะช่องห้าอ่ะขอโชคดี
ครับผม
ครับไป